โชคดีที่เฮ็ดซอยพ่อเนาะ พอได้กวนเขา พอได้ไปบังแผงโซล่าเซลล์เขา
แตกวะมันบ่ไหล
มื้อนี้ นี่ดังคอย
เออ มันจะล่มมันแตกดอก โอ้ย
ออกมาพี่ อย่าไปกวนนำเขา ลูกเขาอีก จัดการได้มา
ก็จะรับจ้างได้นะ ห่าเนี่ย
มา มาลูกมา ให้ลูกเล่นนำแหน่ ปกติก็ได้แพงลูกได้ แล้วแม่ถ่ายรูปให้ เอ้ย ก็สิได้ประมาณนี้ ตอนนี้ 2 โมงกว่า อาจสิ 3 โมง 4 โมง อาจสิไหลแฮงกว่านี้ ไว้สูบน้ำไปย่างหดผักคือเก่าหั่นล่ะ แล้วลองแซมเปิลระบบก่อน ปู้นสูบก็สิใส่สายดินต่อไปพู้น ไปโอ่งพู้น ย่าปลูกผักอยู่ข้างหลังบ้านเกือบพู้น ที่ข้อยไปปลูกผัก ปลูกไปทางพู้น อันนี้ลองเทสระบบก่อน ก็สิประมาณนี้แหละ ผู้ใดสนใจ 12 โวลต์ 12 โวลต์ หรือว่า 8 12 โวลต์ 6 โวลต์นะ ที่ปักตะกร้าคู่ให้เด้อ ฝั่งนี้เป็น 12 โวลต์ คู่กันนี่ อันนี้สิเป็นพวก 6 โวลต์ 8 โวลต์ ก็สิประมาณนี้แหละจ้านี่ เลยสนใจ ก็สิได้ต้านหยังก็ได้ต้านแผ่นโซลาร์เซลล์กับสายเด้อ ส่วนมอเตอร์แนวปั่นไฟก็ไปซื้อเพิ่มเอา หรือว่าหาดัดแปลงเอา คือยังบูมนี่แหละ โชคดีครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ตกน้ำด้วยลูก